เก่งดูใช่ไหม
อ่าฮะ
ตรงใช่ไหม เวลาพักอ่ะ
อ่า
เก่งพักอย่างนี้ดูดิ
อ่าฮะพักขาอ่า ครับ อืม
ดู เก่งพักอย่าง พักดูดิพักไปพักมา
อ่า
ดูป้าพักดูว่าเหมือนกันไหม
อ๋อ
ศีรษะอยู่กับที่
อ๋อ
ไหล่อยู่กับที่ไปเฉพาะ สะโพก
อ่าฮะ
ได้
อ่าฮะ
แล้วก็
เข้าใจ
พักเอาไว้
อ่าฮะ
ไปเต็มที่เลยแล้วพักเอาไว้
ครับ
สะโพกไปเต็มที่แล้วใช่ไหมขางออีกไม่ได้ถูกไหม
ใช่ เออ
ถูกไหม
ใช่
ความรู้สึก ถึงสุทธิ
อืมเข้าใจ
มีความรู้สึกถึงว่าสุทธิ ถูกไหม พอสุทธิ
หนักกระตึง ตอนนี้หนักกระตึง
เอาสะโพกเนี่ยสุทธิว่าอ๋อมันไปอีกไม่ได้ละ
อ่า
ความสุทธิของเขามีใช่ไหม
ครับ
พอสะโพกสุทธิ หลังตรงนี้เรียกว่าหลังเท้าใช่ไหม
อ่าใช่
หลังเท้าไอ้ตรงนี้เรียกว่าโคนนิ้วใช่ไหม
อ่าใช่
โคนนิ้ว
อ่า
พอสุทธิ ใช่ไหม
อืม
หลังเท้าจะไป สังเกตว่าหลังเท้าไปใช่ไหม มันไม่ใช่ไปทื่อๆมันไปแบบขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
มันไปแบบขึ้นอย่างเงี้ย ลองดูใช่ไหม ช้าๆ ใช่ไหม
อืม
ยังอย่าเพิ่งก้าวดิ มันขึ้น
อ๋อหมายถึงตอนที่เรานั่นเรามันจะขึ้นอย่างนี้ถูก
หลังเท้ามันเคลื่อนใช่ไหมส้นมันก็ขึ้นแล้วใช่ไหม
อ่า ขึ้น อ่าอ่า
ขึ้นใช่ไหมก็ขึ้นอีกใช่ไหมพอโคนนิ้วพ้นใช่ไหม
อืม
มันก็จะมา
อืม
ดีดี คือมาใช่ไหมขามันไปอย่างเดียวตัวไม่ได้ไปถูกป่ะ
ใช่ใช่
พอหลังเท้ามันต้องทำหน้าที่สุทธิของเขาก่อน
ใช่
อีกอันนึงถึงจะเดิน
อืม
หลังเท้าที่สุทธิความรู้สึกสุทธิอยู่ตรงไหน
หลังเท้า
หลังเท้าที่เคลื่อนมาเนี่ย
เออ
แล้วสุทธิหยุดการเคลื่อนน่ะที่ตรงไหน ความสุทธิของหลังเท้าทำงาน
อ่า
ความสุทธิของหลังเท้าทำงาน ใช่ไหมมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมจนกระทั่งมาแหมะ
อืมวาง
ฝ่าเท้านี่สนิทแนบ
อืม
มีความรู้สึกถึงความสนิท
ขาก็จะตึงด้วย
แนบพอดีอ่ะ
อืม
ขาข้างนี้จะเบาหวิวเลย
อืม
ถูกไหม เพราะอันนี้สุทธิมันอยู่ตรงนี้แล้วนี่ใช่ไหม
อืม
พอหลังเท้าวางแหมะพวกสุทธิตรงเนี้ยข้างนี้ไป สะโพกอ่ะ มันแบ่งเป็นสองข้าง
อืม
ข้างหนึ่งของขาข้างขวา ข้างหนึ่งเป็นขา ข้างซ้าย
ครับ
สะโพกข้างซ้ายจะเบา
ใช่
แสดงว่าขาข้างนี้ต้องเบา
ใช่
สะโพกข้างนี้ หนักสุทธิ
อืม
ขาทั้งแถบเลยมีความรู้สึกหนักแน่น
ใช่
ถูกไหม พอหลังเท้าวางแหมะสุทธิปุ๊บ สะโพกข้างนี้มันจะไปทื่อๆ ไปตรงนะ เพราะมันจะแก้ไขตรง โดยส่วนมากอ่ะ มันจะย้ายมาเลยใช่ไหม ไม่ย้ายนะ
อืม
ให้เคลื่อนไป
เคลื่อนไปข้างหน้าอืม
มันเคลื่อน พอเคลื่อนไปข้างหน้าหน่อยเดียว ส้นยังไม่ยกใช่ไหม
ยัง
ตึงแล้วใช่ไหม
ใช่
รู้สึกตึง เคลื่อนมาอีก
อืม
ส้นยกขึ้นหน่อยนึงแล้วใช่ไหม
ใช่
มันไปไม่ได้ใช่ไหมสะโพกจะย้ายมา
อืม ใช่
ย้ายมาตรงกลางมันบังคับให้เข่างอเลยใช่ไหม
อืม
พอเข่างอมันจะคลาย มีความรู้สึกคลายใช่ป่ะ
ใช่
พอคลายสะโพกมันก็ทำงานต่อ มันก็
มาที่ด้านซ้าย
ถ่ายเท มันก็ทิ้งน้ำหนักมาใช่ไหม
ใช่
พอมันเริ่มทิ้งมา ตรงนี้รู้สึกแน่นใช่ไหม
อืม
ทิ้งมาอีก มันจะแน่นตรงนี้ละ
อืม ใช่
ทิ้งสุทธิ
อืม
แน่นทั้งแถบ
อืม
ใช่ไหม มีความรู้สึกนิ่งสุทธิ
อืม
สะโพกมันจะค่อยๆมาถูกป่ะ
ใช่ แต่มันไปข้างหน้า
พอสุทธิละ รู้สึกถึงความสุทธิ หลังเท้า ตอนนี้หลังเท้าทำงาน
อืม
หลังเท้ามันจะค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้น
ใช่
โคนนิ้วจะค่อยๆพ้น นิ้วค่อยๆพ้นใช่ไหม
ครับ
มันก็ไปเรื่อยๆถูกป่ะ
ใช่
จนถ้ามันไปปุ๊บนิ้วลอยใช่ไหม ลอยปุ๊บมันก็ไป
อืม ก็วางธรรมดา
ไปแต่ว่าตัวเราต้องไม่ไป
ตัวยังอยู่
แต่นี่ไปอะ ตัวไป
อืม
มันจะหลังเท้าไปอย่างเดียว เก่งสังเกตอ่ะ ดูนะ ก้าวใช่ไหม ไม่ ต้องไม่ยกอ่ะ เนี่ย เก่งดูขาปลา นี่สุทธิใช่ไหม
อืม
หลังเท้าไปใช่ไหม มันช้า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 ๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ มันก็ยกเข่าขึ้นมาไปไม่ได้มันก็ไปเห็นไหม ตัวไปอยู่กับที่ถูกป่ะ
อืมอืม
หลัง ขาข้างล่างมันทำงานอย่างเดียวเอง เราต้องช้าๆมันค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป
ครับ
พอนิ้วพ้นหน่อยเดียวมันแบะลงไปแล้ว
ใช่
ถูกไหม ตัวอยู่กับที่ ความสำคัญของก้าวเนี่ยสำคัญที่สุด
อืม
ต้องปล่อยให้มันก้าวของมันอ่ะ มันจะเป็นจังหวะธรรมชาติของเขา
อืมใช่
ถ้าเราไปจัดแจง ก้าวสั้นแล้วค่อยมาอย่างนี้ก็ผิด
อืม
ไปเหยียดมันลงก็ผิด
อืม
มันต้องไปด้วยตัวของมันเองไง
อืม
ใช่ไหม เห็นไหม มันจังหวะของมันคือมันอ่ะค่อยๆไปค่อยๆยกค่อยๆยกแล้วมันก็แหมะของมันด้วยตัวของมันเอง
ใช่
อันนี้ต้องสำคัญที่สุดนะ
อืม
คือช้าๆอย่าเร็ว
อืม
ช้าๆมันพ้นทีละนิดทีละนิดทีละ step step แล้วมันก็ไป พอแหมะ ไป เออพอแหมะพัวสะโพกตรงนี้ก็จะไปทื่อๆไปทื่อๆตึงหน่อยเดียวยกส้นยกหน่อยเดียวมันจะย้ายสะโพกเข่าจะงอ
อืม ใช่ อืม
มันจะคลาย
อืม
สะโพกก็ทิ้งน้ำหนักใช่ไหมส้นเท้ามาข้อเท้าเริ่มหนัก
อืม
ทิ้งอีกทิ้งมาถึงเข่าใช่ไหม
อืม
สุดที่อีกทิ้งทั้งแถบละหนักแน่นใช่ไหม
อืม อืม
พอมันสุดที่หลังเท้าไปอีกเหมือนเดิม
อืม
ช้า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 ๆไปเรื่อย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 ๆเรื่อยๆ
อืม
มันไปไม่ได้มันเห็นไหมข้างล่างไปของมัน
ใช่ อืม
ตัวอยู่กับที่
ใช่
สำคัญแค่นี้เอง
เออ 80%เก่งเดินแบบนี้
แบบนี้ใช่ไหม
อ่า
แล้วให้ช้าๆปล่อยให้มันช้าๆอย่าไปจัดการมันช้าไง
ใช่
มันก็เคลื่อนไปของมันหน่อยนึงมันก็ย้าย
เออ
ดูความรู้สึก
แต่จะมีของเก่งที่ช้าเพราะว่าเก่ง แบบละเอียดกับความรู้สึก
อย่า
ก็ไม่ต้องละเอียดมากก็เดินไปเรื่อย
เพราะตรงนั้น เพราะเก่งไปใส่ใจจัดแจงมันช้าจนเหมือนกับเป็นหุ่นยนต์ไปเลย
ๆอืม
ไม่เอา คือธรรมชาติของมันอ่ะเราก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของเขาแล้วทุกจังหวะถูกไหม
อืม อืม อืมอืม
จากหนักแน่น เคลื่อนหน่อยเดียวทุกจังหวะเรารู้ละอ๋อตึงใช่ไหม
อืม เข้าใจเข้าใจ
ตึงพอมานี่คลายโอ้รู้สึก
เข้าใจ
ไปเทน้ำหนักโอ้หนัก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 ใช่ไหม
เข้าใจ เข้าใจ
เออ แล้วหลังเท้าค่อยๆนะมันช้าๆมันค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปเห็นไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่
มันแหมของมันด้วยตัวของมันใช่ไหม
อ่า
พอแหมสุทธิหลัง ไอ้สะโพกข้างนี้ไปละทื่อๆทื่อๆ
อ่า
มันก็ ตึง
อ่า
คลายใช่ไหม
อ่า
ถ่ายเทน้ำหนักใช่ไหมสะโพกทิ้ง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 สุทธิ ใช่ไหมช้าๆใช่ไหมจนถ้ามันสุทธิ
อืม
หลังเท้าก็ทำงาน
อืม
มันจะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆด้วยขามันวางของมันเองเลยตามจังหวะของมันเลยถูกไหม
ใช่
อันนี้เข้าใจใช่ไหม
ใช่ เข้าใจเข้าใจปกติเก่งเดินแบบที่ป้าอธิบายว่าสุทธิอยู่แล้ว
เออเออ
แล้วก็ตัวแล้ว
เออให้รู้สึกถึงความสุทธิ
ก็ไปข้างหน้าเราไม่ได้ถ่ายไปซ้ายขวาเออเราเดินไปข้างหน้าอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะมีข้อสังเกตอีก20%ที่ไม่ได้ทำก็คือ
เออ เออ
ตอนที่ก้าวขาเนี่ยตัวยังทิ้งน้ำหนักสุทธิไว้ด้านหลังอยู่
เออมันสุทธิอยู่แล้ว
แต่ของเก่งคือเดินไปข้างหน้าตลอดเนี่ย
เอาไม่เอามันสุทธิด้วยตัวของมันเอง
อ่าอ่า อืม
เดินได้ด้วยสะโพก
อืม
ถูกไหมสะโพกเป็นตัวเคลื่อน
เข้าใจ
แล้วหลังเท้ามันไป มันเบาอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมมันถึงจะสามารถดัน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 แล้วไปของมัน
เข้าใจ
เข้าใจไหม
เข้าใจ
แล้ว ขาไม่ได้เดินสะโพกเป็นตัวเดินใช่ไหม
อืม
แต่เวลากลับอ่ะ ไหล่บังคับให้สะโพกไป
เวลา หมายถึงกลับหลังใช่ไหม
เออ
ไหลใช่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 
เนี่ย เก่งดูป้าก่อน ดูข้างหน้าใช่ไหม ใช่ไหม ป้าก็เคลื่อนใช่ไหม
อืมอืม
ก้าวนี้จะกลับใช่ไหม
อืมอืมอืม
ถ่ายเทน้ำหนักใช่ไหม
อืม
ถ่ายเทน้ำหนัก อ๋อเก่งต้องดูตรงนี้
อืม
โคนนิ้วติดพื้นอยู่
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ขานี้จะกลับใช่ไหม
ครับ
มันก็ค่อยๆไปใช่ไหม
ใช่
เก่งดูนะค่อยๆไปโคนนิ้วพ้น
อืม
นิ้วลอยนิดนิ้วพ้นหน่อยนึงแต่ยังเฉียงเฉียงอยู่ใช่ไหม
อืม อืม
เฉียงเฉียง
อืม
ไหล่หมุนนะพอไหล่หมุนน่ะแต่ขามันก็เห็นไหมนิ้วค่อยๆตั้งถูกป่ะ
อ่าอ่า
พอมันมาอย่างนี้พวก ใช่ไหม
อ่า
มันก็ต้องไปแล้วใช่ไหม
อ่า
ขามันไปด้วยตัวของมันไม่ต้องบิดขาเลย ไม่ต้องบิดขา
อ่า
ค
อ่า
ือมันพ้นหน่อยนึงไหลไปก่อน
ก็คือไหลไปก่อน
ไหลไปเห็นไหมนิ้วมันก็ตั้งใช่ไหมพอมาถึงนี่อ่ะใช่ไหมมันก็เหวี่ยงมาแล้วใช่ไหม
อืม
เหวี่ยงมาก็ถ่ายเทน้ำหนักเหมือนเดิม ฮะหลังเท้าทำงาน
ใช่ใช่ใช่
ถ่ายเทน้ำหนักสุทธิใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
พอสุทธิหลังเท้าก็จะทำงานเหมือนเดิม
อืม
พอมันยกโคนนิ้วพ้น มันมาด้วยตัวของขาที่บิดอ่ะ
ใช่ใช่อันนี้ก็วางไปเฉยๆ
ถูกไหม เออ
ขาซ้ายก็วางไป
พอตรงอยู่ตรงนี้ ไหล่ทำงานละ
อืม
ไหล่ก็หมุนก่อนใช่ไหมพอไหล่หมุนสะโพกหมุนใช่ไหมมันก็ทำให้ขาหมุนมา
อืม อืม
ใช่ไหมก็ถ่ายเทน้ำหนัก
ครับ
ถ่ายเทน้ำหนักจะสุดที่อยู่อย่างนี้
อืม
หลังเท้าทำงานโคนนิ้วพ้น
อ่าฮะใช่
ก็จะมาพอดี
ใช่
ก้าวพอดีเลย
ก้าวพอดี
ใช่ไหม
อืมก็มีเพิ่มมาตรงไหล่
ไหล่ทำงานสองจังหวะ
อ่า
จังหวะแรกกับจังหวะสุดท้ายแต่จังหว
เข้าใจ จังหวะพลิก
ะนี้มันมาด้วยตัวของมันเอง
อืม
จากขาที่บิดด้วยตัวของมันเอง
อืม
พอมา90องศาใช่ไหม
อืม ก็
ไหล่ก็จะหมุน
หมุนแล้วก็
45องศา
ครับใช่คือมันก็สุดของมัน
ถูกไหม มันก็เหวี่ยงขามา
อ่า
เห็นไหม
วางอ่าแล้วเราก็ถ่าย
ด้วยตัวของมันถูกป่ะ
แล้วก็ถ่ายน้ำหนักต่อ
ถ่ายเทน้ำหนักสุทธิก็ยังอยู่45องศา
อ่า อ่าอ่า
ถูกไหม
ใช่
พอหลังเท้าพ้นตัวก็จะมา
อ่าถูก
ขาก็ก้าว
ถูกถูกถูก
เดิน
เออ เออ
ช้าๆด้วยตัวของมันเอง ตอนนี้เราก็ดูความเปลี่ยนแปลงของเขาได้ พอทิ้งน้ำหนักขามันก็จะงอตามธรรมชาติของมันนะ
ใช่ใช่
ทิ้งน้ำหนักสะโพกทิ้งไปเรื่อยๆจนสุดที่อ่ะ มันก็จะงอสุทธิ งอสุทธิโคนนิ้วตั้ง รู้สึกขาไม่งอสุทธินะ
นี่เหรอ
ตะกี้ไม่ได้งอสุทธิอย่างนี้ ยังงอไม่สุทธิเก่งก็ยกขาไปละ ต้องให้มันค่อยๆโคนนิ้วลอยจนกระทั่งนิ้วลอยแล้วไปหลังเท้ามันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อย
แบบรอยแบบ
ไป
นิ้วปลายนิ้วแตะอย่างนี้เลยไหม
ไม่มันจะแตะอย่างนี้เลยไม่ได้ไงมันใกล้จะแตะใกล้จะตรงละมันก็เหวี่ยงไปละ
มันแค่งออย่างนี้นะ อืม
ด้วยตัวของมันเองต้องงอสุทธิอ่ะ ข้างซ้ายทื่อๆไปทื่อๆไปส้นลอยนิดหนึ่งก่อนมันถึงจะย้ายสะโพกย้ายมาครึ่งเดียวมันก็ทำให้เข่างอ
ใช่ใช่
คลายก็รู้สึกก็ทิ้งสะโพกไปเรื่อยๆทิ้งสะโพกไปเรื่อยๆระหว่างทิ้งสะโพกไปขามันจะค่อยๆงอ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 จนทั้งสุดที่ปุ๊บขามันงอไม่ได้ละ
อืม ใช่
มันจะยกอย่างนี้ละหลังเท้าค่อยๆไปช้าๆยัง
ใช่ ก็เมื่อกี้งอสุดแล้ว แล้วก็อยู่ที่
คือเราต้องช้าๆไงว่ามันค่อยๆยกเข่าขึ้นมาดันเข่าขึ้นมาคนนิ้วจะพ้นแล้วมันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆให้ตัวมันไปของมันไง
อ๋อ
เราอย่าจัดแจงเป็นอันขาด
ไม่เพราะตอนที่เรายกเนี่ยมันก็ยังอยู่สุทธิอยู่ฝั่งนี้
สุทธิใช่แต่หลังเท้าไง
ตัวก็ยังไม่ได้เคลื่อนไหว
คื
ใช่ไหมตัวก็ยังไม่ได้เคลื่อนไหว
อ
ก็ทิ้งไป
เก่งเข้าใจไหมว่าพอสุทธิอย่างนี้เห็นไหมขางอเต็มที่นิ้วต้องอยู่อย่างนี้ละ
อืม เออ
แล้วเวลาหลังเท้าไปอ่ะมันช้าๆไงโคนนิ้วจะค่อยๆลอยแล้วหลังเท้าก็ไปเรื่อยๆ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 มันไปไม่ได้มันก็ไปด้วยตัวของมันเอง
เออ
ต้องช้าๆ
เออ
มันจะไปด้วยตัวของมันเอง
เออ
คือมัน เพราะเอาสุดงอสุทธิก่อน งอสุทธิ ขาเนี้ย นี่โคนนิ้วติดอยู่ใช่ไหม
คนนิ้วติดอยู่นี่งอสุทธิ
โคนนิ้วค่อยๆลอย
เออ
เห็นไหมเข่ามันจะค่อยๆขึ้น
เออ
ค่อยๆขึ้นแต่ตรงนี้จะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อย
เออ เออ
ๆเห็นไหมมันไปของมันอย่างนี้
ครับ
มันจะดันเข่าขึ้นมา เห็นไหม พอหลังเท้าขยับพวกเข่าขึ้นละ เข่าขึ้นละเข่าขึ้นมันก็ไปเรื่อยๆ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 มันก็ไปของมัน
โอเค อ่า
ใช่ไหม มันตั้งอยู่ไม่ได้ไง
อืม
ก่อนจะตั้งอยู่มันไปละ
อืมเข่าไปละ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
มันเป็นอย่างเงี้ยให้มันไปอัตโนมัติของมันเอง
ใช่ เข้าใจ
ใช่ไหมโดยไม่ต้องไปก้าวมันไม่ต้องอะไรมันไปด้วยตัวของมันเอง
เข้าใจ เข้าใจ
พอมันอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันไปพวกมันก็ไปอย่างนี้ของมันเองเลย
ใช่
ใช่ไหมด้วยก้าวจังหวะของมันแน่นอนจะเป็นอย่างนี้
เนี่ยพอนี้จะไป ก้าวจะไปปุ๊บเนี่ยทีนี้ก็จะเริ่มยกขาหลังไอ้ตัวส้นก็จะยก
ข้างนี้มา จะตึงแล้วดิตรงนี้จะตึง
อ่าเนี่ยเนี่ยตึงแล้วนี่ไงก็หมายถึงว่าส้นก็เริ่มยกแล้ว
เออ เออพอย้ายสะโพก
เออ
ย้ายสะโพกพวกตรงนี้มันจะเข่าจะงอแล้วจะคลาย
เออ
คลาย
อืมพอน้ำหนักสุดแล้ว
พอเปลี่ยนเป็น ถ่ายน้ำหนักแล้วมันจะค่อยๆเบาค่อยๆเบา
อืม
เก่งนี่อย่าไปงอขามันดิใช่ไหมมันจะค่อยๆค่อยๆเห็นไหมสะโพกค่อยๆเคลื่อน
อืม
จากคลายเปลี่ยนเป็นเบาแล้วก็ ความหนักอ่ะมันจากส้นเท้ามาข้อเท้าแล้วก็ค่อยๆงอพวกมันจากหนักขึ้นมาถึงเข่า
อืม
หนักถึงสุทธิเห็นไหม
อืม
ระหว่างที่สะโพกไปเนี่ยเห็นไหมขามันก็งอไปตามมันถ่ายเทน้ำหนักถ่ายเทแล้วทั้งสุทธิเห็นไหมมันก็งอสุทธิ
อืม อืม
งอสุทธิหลังเท้าก็ค่อยๆไป ใช่ไหมมันจะค่อยๆขึ้นไปอ่ะมันจะค่อยๆขึ้นไปเห็นไหมมันค่อยๆดันเข่าขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมามันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันก็ไปของมันอ่ะ
อืมอืมอืม ครับ
ถูกไหม ตรงเนี้ย ช้าๆ
โอเค
ก็ดูความรู้สึกของมันอย่างนี้
เข้าใจ
ใช่ไหม ช้าๆคือช้าๆเราดูความรู้สึกตลอดเวลาเลย
อืม
ใช่ไหมตลอดเวลาเลยพอมันสุทธิพัว หลังเท้ามันค่อยๆขึ้นด้วยตัวของมันเองเราก็ดูมันทำดูมันเคลื่อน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 มันก็ไปสุทธิอ๋อสะโพกนี้มันก็ไปของมันละ เราก็ดูละตึงย้ายมามันก็คลาย ถ่ายเทน้ำหนักอย่างหนักค่อยๆหนักขึ้นมาขามันก็งององอพอสุทธิขาก็งอสุทธินะพอรู้สึกสุทธิเอ้ยหลังเท้าข้างนี้ก็ไปละ
อืม ครับ
มันจะไปของมันละ
อืม
ไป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 ข้างนี้ก็หนักอยู่แล้วมันก็ไปของมันละ
ครับ
นะพอสุทธิตรงเนี้ยไปใส่ใจตรงเนี้ยไป
ครับ
ทื่อๆไปโอ้ยมันตึงพอย้ายสะโพกมันไปอีกไม่ได้ดิถูกว่า
อืม อืม
สะโพกมันก็ย้ายคลาย หนัก เบาหนักเบาเบาเบาจนถ้ามันสุทธิ พอสุทธิน่าจะเก่งดูหลังเท้ามันเคลื่อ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 นด้วยตัวของมันเองอ่ะเคลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ทำหน้าที่
อืมอืม เข้าใจ อืม
สุทธิของมันทำหน้าที่ของมันจบอีกข้างหนึ่งก็ทำงาน
ใช่
ด้วยตัวของมันเอง
เข้าใจแล้ว
เห็นไหมถ้าเดินอย่างเงี้ย
เนี่ยอืม
มันไม่ใช่หุ่นยนต์นะมันนุ่มนวล
อืมอืม
มันธรรมชาติ
อืม
ใช่ไหม
อืมอืมอืม
ถูกไหมธรรมชาติมากเลย
อืม
มันตัวของมันไปอ่ะ เห็นไหมเราไม่ได้จัดแจง เห็นไหมเราดูอย่างเดียวอ๋อมันช้าๆทีละ step ของมันตามจังหวะพอสุทธิหลังเท้าขึ้นว่ะเห็นไหมมันไปเรื่อยๆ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 มันก็ไปสุทธิตรงนี้ก็ทื่อๆๆๆๆๆไป
อืม
เคลื่อนงอ คลาย หนักเบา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 สุทธิขามันก็งอสุทธิพอสุทธิอ้าวหลังเท้ามันไปเว้ย
อืมอืม อืม อืม
เห็นไหมมันไปด้วยตัวของมันเอง ถูกป่ะ
ครับ
พอแมะสุทธิตรงเนี้ยทื่อๆ สุทธิมันจังหวะสุทธิขางอสุทธิแน่นอน
อืม อืม
ถูกไหม พอจะไปนี่จะกลับนะ ลอยหน่อยเดียวเห็นไหมไหลมา เคลื่อนถ่ายเทน้ำหนักมันจะมา45องศาแน่นอน
อืม อืม
สุทธิ
อืม
ทำงานมันจะหมุนมาของมันสุทธิ
อืม
ไหลหมุน
อืม
สุทธิ45องศาเห็นไหม
ที่อืม
แล้วก็เคลื่อน
ครับ
มันก็ก้าวของมันด้วยอย่างนุ่มนวลเลย ไม่ต้องไปบิดไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้นเลยเห็นไหมนุ่มนวลเห็นไหม
อืม อืม
นะ
ใช่ เข้าใจ
ก็เดิน เก่งทดลองเดินดู
อืม
สักรอบสองรอบ